ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนจะพามาชมการต้มผักขี้เหล็ก นี่ครับเด้อ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กไปเก็บมาแล้วก็มารูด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 เป็นใบแบบนี้ รูดรูดนะครับ รูดแบบนี้เลย รูดแบบนี้ รูดเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาใส่ปี๊บต้มแบบนี้ครับ นี่นี่นี่ต้มแบบนี้เลยครับ ต้มแบบนี้เลยครับ ใส่ฟืนแบบนี้เลยครับ ใส่ฟืนต้มเลย ต้มให้เดือด เพื่อที่จะให้หยังก็น้ำ ให้ความขมมันหายบ่
อืม
ให้ความขมมันหาย ต้มจัก
สองน้ำ
จักน้ำ
สอง
สองน้ำ ต้มสองน้ำเด้อครับเด้อ ถ้าบ่ต้มเองก็มาซื้อเอาเลยครับ <laughs> บ่ต้องต้มยาก ซื้อเอาเลย
ใช่
เพิ่นจะใส่ถุง ถุงละ
ขายเป็นโล โลละ 50
ถุงละโลบ่
ไม่แล้วแต่บางคนก็ซื้อครึ่งโล ซื้อโลหนึ่งแล้วแต่
อ๋อ
ผมก็ 2 โล
เราทำ ครึ่งโลเราทำไหม
ครับ
หรือทำอย่างละโลไปเลย หรือไปแบ่ง
ไม่เราไม่ได้ไอ้นี่เขามาซื้อเออค่อยหยิบใส่ไง
อ๋อมาซื้อแล้วค่อยหยิบ
อ่า บางทีก็ทำถุงละครึ่งโลไว้ถุงละโลไว้ถ้ามันยุ่งๆนะถ้ามีบักมี่ด้วยมันก็จะยาก
อืม คือไม่ต้องทำเป็นนั่นเลยเวลามีคนมาซื้อเราก็หยิบชั่งเลย
ใช่
อ๋อ
ไม่ยากขั้นตอนนั้นค่อนข้างง่าย
มันยากขั้นตอนนี้อะ
ยากขั้นตอนนี้
ยากขั้นตอนต้ม ยากขั้นตอนต้ม
ไม่ยากหรอกมันช้าไงมันช้า
มันช้าโอ้มันช้า มันกว่ามันจะ
เดือดใช่ไหมเออ
เดือดกว่าจะหมดขมเนาะ
ใช่
โอ้ ใช้เวลา
เออ
อืม
เออ
แต่ส่วนมากก็ไม่มีใครมีคนทำดิ
หืม
ไม่ค่อยมีคนทำนะ
โอ้ยในตลาดขายกันเยอะนะ
เหรอ ก็ผมวิ่งน้ำแข็งมานี่ก็ไม่ค่อยเห็นคนทำดิ
ตลาดขายตั้งหลายเจ้า
เส้นนี้มาก็ไม่มีเนี่ย
บ้านแดงก็มี
เหรอ
บ้านแดงเนาะบ้านแดงก็ขายหลายเจ้าสองสามเจ้า
อืม
บ้านแดง
แสดงว่ามันไม่หมด
หลายเจ้า
แต่ก็ไม่ค่อยเห็นเนี่ยเพิ่งมาเห็นนี่แหละส่วนมากก็เห็นอยู่นี่แหละ
นะ อืม
เขตนี้นะ
เอาแล้วเขตนี้นะอืม
เขตที่ผมวิ่งอยู่เนี่ย บ้านแถวบ้านดินดำเนี่ยส่วนมากก็มีอยู่เขตนี้แหละ
อืม
ที่อื่นก็ไม่เห็น แถวไปนู่นบ้านนู่นไม่มีหรอก ไม่มีใครทำแบบนี้
อ๋อใช่ทางนู้นไม่มีแล้ว
ไม่มี
มีไม่กี่บ้านนะ อันนี้ก็มีอยู่สองบ้านสองบ้าน
เราต้มนี่ใช้เวลาประมาณ
ก็มันขึ้นอยู่กับฟืนนะใช่ไหมมันกว่ามันจะเดือดมันต้องลวกทิ้งให้มันเดือดแล้วก็ลวกทิ้งไว้เที่ยงแล้วก็ต้ม
อ่า
แล้วก็ จนกว่ามันจะ
ถึงชั่วโมงไหม
ก็ เป็นชั่วโมงชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงนึงเนาะ
ได้ประมาณ อาจจะฟืนลุกดีๆมันก็ ไม่เท่าไหร่
อย่างนี้ใกล้ยัง เนี่ย
ยัง
บีบเนี้ย
ยัง
ยังอ่ะ
ยัง มันจะขมจัดนี่ขนาดต้มทีเรายังขมนะหน้าฝนต้มยากนะ
อืม หน้าฝนต้มยาก
อืมมันโดนฝนแล้วมันขม ถ้าเส้นสารคามไปเก็บเขาไม่กินเลยนะบอก
อ่า
เขาไม่เอา บอกมันขม
พอต้มได้ที่เราก็เอาไปล้าง
ใช่เจ๊
หนึ่งครั้งแล้วครั้งที่สองมาต้มอีก
ใช่
อืม
อืม
แต่ เวลาแม่บ้านทำไม่เห็นไม่ค่อยได้เห็นเลย
<laughs>
เวลาทำ
เออ
ไม่รู้เขาต้มอีตอนไหนก็ต้มไม่รู้เห็นแต่ตอนมันใส่ถ้วยแล้ว
เห็นแต่ตอนนั้นเลยดีนะเห็นตอนนั้น
<laughs> เออเห็นแต่ตอนใส่ถ้วยแล้วไปตอนเห็นตอนทำอะวิธีทำไม่เห็นสักที ตอนเห็นแต่ตอนมี <laughs> อยู่ใน
ต้มกินต้มน้อยๆไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่ใช้เวลามากหรอกใช่ป่ะ
เออ เออเห็นแต่ตอน
สองกำเก็บสองกำนี่ก็โอ้ยแกงกินไม่หมดแล้วใช่ป่ะ
เห็นแต่อยู่ในถ้วยแล้ว <laughs> ใส่หนังหมู
เราใส่หนังวัวบางที่เราก็ใส่หนังวัวนะ
อ่า
ใส่หนังวัว
นี่พอต้มเสร็จแล้วก็เอามาล้างเลยครับเด้อนี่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 ล้างแบบนี้เลย อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ่าเรียบร้อยแล้วใส่เลย
เรียบร้อย แล้วเอาขึ้นจากน้ำเอาไปคราวนี้เราเอาไป
อืม
เอาใส่นั้นไปเลย
ใส่ถุงใหญ่ใส่ถังเลยนะ
อ๋อ ก็คือเป็นเสร็จพิธีขายได้
โอเคใช่
อืม อืม โอ้คราวนี้หมดเลย
นะ
หมดเลยคราวนี้
หมดเลย อย่างนั้นมันก็ยุบลง
อืม โอ้ตัวนี้ใกล้นั่นเนี่ยมันยุบลงเยอะแล้ว
อ่าใช่แล้ว
อันนี้น้ำแรกน้ำสองนี่
สองปิ๊บเนี่ยน้ำสอง
น้ำสองแล้ว
อันเนี้ยสองปิ๊บเนี่ย
ตัวนี้ สองปี๊บน้ำแรก ตัวนี้น้ำสองแล้ว ตัวนี้ปี๊บนี้น้ำสอง สองปี๊บนี้ น้ำแรก
บางคนเขาก็ใส่ขี้เถ้าสูตร บางคนเขาก็ใส่ขี้เถ้าไม่ให้มันขม
อ๋อ
บางคนนะ บางสูตรที่อื่นแต่ว่าผมไม่ค่อยใส่
มันแล้วแต่สูตรเหรอ
แล้วแต่สูตร
อุ้ยเติมต้มสองครั้งมันก็เริ่มจืดแล้ว
ใช่ ก็มีขมบ้างแต่ว่าไม่ใช่จืดสนิทหรอก
เออมันก็ต้องขมบ้างแหละ
ใช่ขี้เหล็ก
ถ้าผักขี้เหล็กไม่ขมมันจะใช่เหรอ
อ่า
มันก็ต้องมีขมนิดๆเวลากินอ่ะ
ใส่เครื่องใส่อะไรไปมันก็ไม่ถึงกับขมมากนะ
ใส่หนังอะไรหนังเขาเรียกหนังควายเหรอหนังวัว
หนังวัว
เออ อร่อยเลยถ้าใส่หนังวัว
อืม ทุ่งม่องอะทุ่งม่องมันไปขายข้างนอกนะมันก่อนมาซื้อที่เนี่ยที่ให้มา ให้หาได้ว่า10 โลว่าเอาวันละ10 โล
อืม
ขี้เหล็ก10 โลหนัง10 โล
อืม
จะใส่เท่าๆกันเลยขายดีมากเคยขายผม50นะตลาดทุ่งม่อง หนังวัวนะ ถุงละ50ช่วงนี้มันก็พอฝนตกมันก็เริ่มแตกมันก็พอได้นะช่วงก่อนหน้านั้นมันหายากหน่อย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ผมช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนจะพาไปชมยังจะติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยครับเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ช่องอะไร
นะ
ช่องไอ้นี่อ่ะ
ชื่อช่องผมเหรอ
เออ
เทวดาท่าจะเพี้ยนไง <laughs> อ่า
เพี้ยนป่ะน้า
เออ